ถึงกิจกรรมเเรื่องเรื่องหนัง นะครับแล้วก็เรื่องของอะไรต่างๆนะครับเมื่อสักห้าหกปีที่ผ่านมานะครับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับได้เดินทางมาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ เราได้รับภารกิจนะครับซึ่ง จะบอกว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏวัดจอมบึงแล้วก็มหาวิทยาลัยทั้งสามสิบแปดแห่งทั่วประเทศพัฒนาท้องถิ่น นะครับควบคู่ไปกับการผลิตบัณฑิต นะครับให้เกิดเป็นรูปธรรมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็รู้สึกว่ามีเกียรติแล้วก็นักศึกษานะครับรวมถึงนักเรียนตัวน้อยๆทีนี้สิ่งที่เราทิ้งไม่ได้นะครับคือ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะครับที่นะครับไป ดู นะครับว่าเศรษฐกิจพอเพียงตามปรัชญาใหม่นะครับตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่ง เอ่อ นิดหนึ่งนะครับเป็นศูนย์ที่ฝึก ท็อปสิบอันดับของประเทศสดใสอีกครั้งหนึ่งนะครับคราวนี้ถ้าเราจะมองว่านะครับสิ่งที่มัน drop ลงกว่านี้นะครับผมเองผมก็ได้ด้วยภารกิจตรงนี้นะครับก็หวังนะครับเป็นอย่างยิ่งว่าศูนย์ ก่อให้เกิดประโยชน์กับ พี่น้องนะครับก่อให้เกิดกับประชาชนในชุมชนท้องถิ่นเพื่อให้เกิดกระบวนการในปัจจัยสิ่งแรกครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง
เครือข่ายใช่ไหมเจ็ดแปดเก้านี่คุ้นเคยเพราะผมเคยเป็นนายอำเภอบ้านคาเก่านะครับ รวมถึงทุกภาคส่วนถ้าเอ่ยไม่หมดต้องขอโทษด้วยนะครับ อ่านะครับก็ในนามของนายฝากพูดคุยนะครับร่วมเห็นความ คืบหน้าก้าวหน้าของศูนย์เครือข่ายปราชญ์ชาวบ้านกลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านเหล่ามะละกอที่เชื่อมโยงกับทางมหาวิทยาลัยนะครับ เพราะว่าจังหวัดราชบุรีเนี่ย มีเรื่องที่ คาใจไม่เคยได้รางวัลระดับประเทศ ตอนนั้นกพลเขาใช้คำว่ารางวัล กระบวนการมีส่วนร่วมมั้งบริหารราชการกระบวนการมีส่วนร่วมใช้ศูนย์เหล่ามะละกอเนี่ยเขียนการบริหารราชการจังหวัดราชบุรีได้ อันนี้ท้าทายนะจริงๆคำเฉลยก็มีอยู่แล้วที่ท่านผอท่านคณบดีได้พูดนะครับวันนั้นในการขับเคลื่อนบริหารของราชการจังหวัดเช่นผมยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งคือเรื่องเป็นการที่นำเสนอและก็ได้รางวัลนะครับวันนี้ก็ศูนย์นี้ก็ยังขับเคลื่อนอยู่ มันผ่านไปปีห้าหนึ่งปีนี้เป็นปีหก หกหกใช่ไหมกี่ปีโลกมันผ่านไปนะครับฉะนั้นจำเป็นจะต้องมีการทบทวนแล้วก็มีการนะครับที่นายอำเภอบอกแล้วว่ามันสามารถ ยกระดับการพัฒนาจังหวัดราชบุรีได้ วันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับเพียงแต่เราต้องช่วยกันอย่างทั่วโลกเนี่ยเขามีเป้าหมายในการหยุดโลกร้อนเนี่ยร่วมกันหลายๆเรื่องซึ่งกิจกรรมของหมู่บ้านเหล่ามะละกอนี่ก็ช่วยนะที่ผมดูเนี่ยนะครับ นะครับมีสิบเจ็ดตัว เป้าหมายนะครับซึ่งของการยุติความหิวโหยต่างๆเนี่ยนะครับเป็นต้นหรือแม้กระทั่งโมเดล บี ซี จี ที่รัฐบาลไทยเนี่ยอยากให้ขับเคลื่อน หมู่บ้านฐานใหม่เนี่ยคือเรื่อง น้ำผึ้งชันโรง ที่ใช้ชันโรงเนี่ยให้บินทั่วราชบุรีเลย บินแล้วเกิดอะไรขึ้นครับพื้นที่เคลื่อนไปแล้วเห็นว่า เปิดเสร็จ เราจะปล่อยชันโรงบินให้ทั่วนี้นี่เลยแล้วก็หลบเอาเอง แล้วก็อาจารย์หมดแล้วนะครับจะทำให้ดูเลย นะครับแล้วจริงๆน้ำผึ้ง แปดสิบ ใช่ป่ะครับเจ็ดเก้า ถ้าแปดสิบใช่ไหม ถ้าหกสิบ โอ้หายก็แพ้แพ้บ้านข่าวแต่มันไม่ได้ เรื่องโรคมะเร็งโรคอะไรนะแล้วก็ยังทำให้หนุ่มสาวด้วยนะครับตรงนี้คือเรื่องน้ำผึ้งชันโรงเนี่ยอยากให้เรียนรู้และวันนี้พยายามจะไปแตะกันทางเกษตรปลอดภัยตรงนี้คิดว่าเหล่าละครน่าจะเป็นตัวตัวช่วยขับเคลื่อนเชื่อมโยงกับองค์ความรู้ทั้งหมดเลยที่มีในปากท่อ นะครับสมุนไพรไล่แมลง ฐานที่สาม ผ่านไม้นะครับฐานที่สี่ผ่านกองกองไทยฐานที่แปดน้ำผึ้งชันโรงแต่จริงๆเหล่าละกอเนี่ย ที่สร้างนะครับจริงๆสมัยก่อนมีนะผมเป็นคนหนึ่งที่ทำข้อมูลตรงนี้นะครับแต่ถ้าจะเพิ่มฐานวันนี้ อ่าจริงๆก็ทำได้ นะครับทำได้เพิ่มนะครับฐานเรื่องโซลาร์เซลล์ที่ยั่งยืน และไม่มีอยู่ใน หลักสูตรปกตินะครับต้องอาศัยปราชญ์เก่งๆที่ทำเนี่ย เนี่ยเก็บสารละเอียดเห็นไหม อันนี้ แต่จริงๆมันเป็นส่วนหนึ่งของกระเป๋าที่ส่งในวัง ใบหลายพัน นะครับวันนี้ก็มีคนทำได้สารละเอียดนะครับตรงนี้อยากให้กำลังก็ต้องเกิดในพื้นที่เราได้ ด้วยศาสตร์นะครับเราก็มีพระพัฒนาเยอะๆเลยนะครับตรงนี้อยากให้เชื่อมโยงนะครับก็ท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจเราเชื่อมั่นว่าอำเภอปากท่อเนี่ยจริงๆเราเขียน
ทางของคนนั่งหน้าจออยู่ค่ะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้
ครับบ้านเหล่ามะละกอหมู่ที่สิบห้าตำบลทุ่งหลวงอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีเนี่ย
นั่งคิดในใจ
จริงๆเราเป็นหมู่บ้านใหม่แยกมาเมื่อปีสี่สอง หลังจากแยกมาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ได้นำแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง มาสู่การปฏิบัติ จนเป็นรูปธรรม จนเราสามารถได้รับรางวัล หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข รับโล่จากสมเด็จพระเทพเมื่อปีสี่เก้าเนี่ยหลังจากรับโล่รางวัลแล้วเนี่ยก็มีคนมาดูงานกับเราจำนวนมาก ทางกระทรวงเกษตรกรเนี่ย ก็มีนโยบายที่จะพัฒนาเกษตรกรให้ทำเกษตรแบบพึ่งพาตนเอง ได้ลดละเลิกการใช้สารเคมีเนี่ยแต่พยายามส่งเสริมยังไง เกษตรกรก็ยังไม่ค่อยทำตาม ก็เลยมีแนวคิดให้เกษตรกรเนี่ย ไปกินไปนอน ไปฝึกปฏิบัติ กับชาวบ้านที่ประสบความสำเร็จ เลยเรียกว่าชาวบ้านนั้นว่าปราชญ์ชาวบ้าน ซึ่งครั้งแรกนี้เขาก็ส่งเกษตรกรไปอบรมเนี่ยจำนวนทั้งหมด สี่สิบ แห่งทั้งประเทศ โดยตั้งชื่อว่าเป็นศูนย์ปราชญ์ชาวบ้านขึ้น หลังจากไปอบรมไปกินไปนอนเนี่ย ทางกระทรวงเกษตรกรเนี่ยเขาก็ให้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยติดตามไปดูว่าคนที่ไปกินไปนอนไปฝึกปฏิบัติ การประพฤติการดำเนินชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย และการทำเกษตรแบบพึ่งพาตนเองเนี่ยผลเป็นยังไง ปรากฏว่าจากการติดตามของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยปรากฏว่าทั้ง สี่สิบ ศูนย์เนี่ยเกษตรกรสามารถปรับแนวคิดในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และทำเกษตรแบบ พึ่งพาตนเองเนี่ยได้ร้อยละแปดสิบกว่า ตอนนั้นนะ กระทรวงเกษตรกรว่าโครงการนี้เป็นการที่ดี น่าจะส่งเสริมให้มีศูนย์ปราชญ์ชาวบ้านขึ้นทั้งประเทศ อย่างน้อยจังหวัดละหนึ่งแห่ง แต่ว่าราชบุรีของเราไม่มี ทางกระทรวงเกษตรกรโดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเนี่ยก็ได้พยายามหา แล้วก็มาพบที่บ้านเหล่ามะละกอของเราเนี่ย พอได้ดำเนินเกษตรชีวิตตามแนวทางเกษตรพอเพียง และสามารถพึ่งพาตนเองได้มีองค์ความรู้ สามารถเผยแพร่ได้ ก็เลยตั้งที่นี่ขึ้นเป็นศูนย์ปราชญ์ชาวบ้านขึ้น ใช้คำว่าศูนย์เครือข่ายปราชญ์ชาวบ้านกลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านเหล่ามะละกอเมื่อปี สี่เก้า งบประมาณ ห้าสิบ เป็นสถานที่สำหรับฝึกอบรมให้เกษตรกร จากหน่วยงานต่างๆทั้งกองทุนฟื้นฟูพัฒนาเกษตรกรจากเกษตรของอำเภอจากไอ้พัฒนาชุมชนก็พามาเนี่ย อบรมเกษตรกรไปทั้งหมดเนี่ยไม่ต่ำกว่าหมื่นคน หลังจากนั้นพอปีหกสามไอ้ห้าสามเนี่ย ปรากฏว่าทางรัฐบาลมีโครงการพักชำระหนี้ เกษตรกรแต่คนที่เข้าโครงการพักหนี้ของของเกษตรที่เป็นหนี้กับธกสเนี่ย ต้องผ่านการฝึกอบรม เรื่องแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงการพึ่งพาตนเองการทำเกษตรแบบพึ่งพาตนเองเนี่ย ทางธกสก็เลยตั้งที่นี่เป็นศูนย์ขึ้นอีกศูนย์หนึ่งใช้คำว่าศูนย์เรียนรู้เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนต้นแบบธกส แล้วก็อบรมเกษตรกรภาคชำระหนี้เนี่ยไปแล้วสองรอบ เพราะว่าภาคชำระหนี้ไปแล้วสองครั้ง หลังจากนั้นเราก็ดำเนินกิจการมีคนมาดูงานไกลสุดที่เชียงใหม่ จากนราธิวาสที่เคยมาที่นี่นะ แล้วหลังจากนั้น ปีหกสามเนี่ย ทางกรมการพัฒนาชุมชนก็บอกว่าน่าจะมีแหล่งเรียนรู้ที่สมบูรณ์แบบ เพื่อให้ชาวบ้านมาฝึกอบรมหรือ เจ้าหน้าที่ของกรมพัฒนาชุมชนเนี่ย เขาก็เลยตั้งที่นี่ขึ้นเป็น โรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งมีทั้งหมดแปดแห่งทั้งประเทศ ภาคละสองแห่ง ภาคกลางก็คือที่บ้านเหล่ามะละกอ แล้วแห่งหนึ่งและก็ที่บ้านห้วยทรายหนองสลายพนมทวนอีกแห่งหนึ่ง ทีนี้สำหรับกิจกรรมในศูนย์เราเนี่ยนอกจากจะให้ความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงแล้วเนี่ย เราก็ต้องมีองค์ความรู้ต่างๆที่สามารถนำไปปฏิบัติ องค์ความรู้อันแรกก็คือเรื่องการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน เราก็จะมีความรู้เรื่องของการทำแก๊สชีวภาพ ทำน้ำยาอเนกประสงค์น้ำยาซักผ้าน้ำยาล้างจาน ทำสบู่ใช้ แล้วก็มีความรู้ในการที่จะขยายพันธุ์พืช เพื่อไปปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินเองนะ ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้แต่แล้วอีกการหนึ่งก็มีเรื่องของ การลด รายจ่ายในภาคเกษตร ซึ่งเราถือว่าเราประสบความสำเร็จมากคือการทำปุ๋ยหมัก เราทำมาครั้งหนึ่งประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ตันนะ เราใช้คำว่าสูตรเก้าเซียน แต่แล้วก็มีในองค์ความรู้ที่เรามาร่วมไว้ที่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 ศูนย์เนี่ย มีการทำน้ำหมักชีวภาพ การทำ สมุนไพรไล่แมลง ทั้งหมักและกัน เราทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เราทำปุ๋ยหมักเบญจคุณซึ่งเป็นสูตรของสมเด็จพระเทพ เรามีจุลินทรีย์ท้องถิ่น นะแล้วก็เรานอกจากนั้นก็มีอาชีพเสริมที่เราเราทำอยู่ขณะนี้ ก็คือเรื่องของการเลี้ยงไก่ไข่นะ นอกจากนั้นเราก็ยังมีเรื่องของ การทำเผาถ่าน เผาถ่านนี่เราไม่ได้ตัดไม้ทำลายป่านะเพราะที่นี่มีโครงการธนาคารต้นไม้ เราทำมาตั้งปีห้าสามพูดถึงธนาคารต้นไม้นิดหนึ่ง ธนาคารต้นไม้นี่คือความเป็นมาเป็นไปก็คือ ทางเกษตรทางธกสเนี่ยเขาส่งเสริม โดยเขาคิดว่าไอ้ พื้นแผ่นดินเนี่ยมันเป็นธนาคาร ต้นไม้เหมือนสินทรัพย์ที่ฝาก มันจะงอกงามเติบโตมันจะให้มูลค่า ต้นไม้มีค่าเช่นไม้สักไม้อะไรเนี่ยถ้าเราปลูกไว้สักยี่สิบปีเราขายเนี่ยถ้าเอาจำนวนเงินแล้วเอาวันไปขายเนี่ยมันได้ได้มูลค่าไม่ต่ำกว่าสองถึงสี่บาท เราเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ดี มันสามารถที่จะ ปรับพฤติกรรมของคน ที่อยู่ทำลายป่าไม้จนโล่งเตียนเนี่ยเกิดภาวะโลกร้อน ระบบนิเวศในฝนฟ้าไม่ตกเนี่ย เราก็เลยเข้าโครงการนี้ เราใช้คำว่าธนาคารต้นไม้ทุ่งหลวงตอนบนบ้านเหล่ามะละกอหมายว่ามีสมาชิกหลายหมู่บ้านใกล้ๆรวมกันเนี่ย หลังจากทำไปเนี่ยเราได้รับรางวัลเมื่อปีประมาณห้าเจ็ด ได้รับรางวัลเทพารักษ์จากธกส คือสมาชิกธนาคารไม้ดีเด่นได้รางวัลหนึ่งหมื่น ได้ที่นี่นะคือเจ้าของบ้านข้างหน้าเนี่ย แล้วชุมชนบ้านเหล่ามะละกอได้รับรางวัลชุมชนธนาคารต้นไม้ดีเด่นได้รางวัลมาอีกหมื่นห้า จากไอ้จากธกส ซึ่งปัจจุบันนี้เรามีสมาชิกทั้งหมดเจ็ดสิบกว่ารายเรามีธนะ มีต้นไม้ที่ขึ้นทะเบียนเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ต้น ปีที่ผ่านมาเราได้ทำเรื่องของคาร์บอนเลส คาร์บอนเล่ก็หมายความว่าทางธกสเนี่ยก็มีงบประมาณ แล้วก็มาประเมินมูลค่าต้นไม้ ต้นไม้ต้นนี้
ต้องรู้
มันตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยมันกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ได้เท่าไหร่ เขาก็ตีเป็นมูลค่าเป็นตันเป็นเงินให้เรา และอนาคตเนี่ยเราก็จะทำเรื่องของคาร์บอนเครดิต ซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างดำเนินการ นอกจากนั้น หลังจากเราทำธนาคารต้นไม้แล้วแล้วก็ขับเคลื่อนจนกระทั่ง กรมป่าไม้ได้ปลดล็อก ต้นไม้หนึ่งร้อยห้าสิบแปดชนิดนี่ซึ่งเป็นไม้ มีค่าซึ่งเมื่อก่อนเราไม่สามารถที่จะจะตัดเพื่อใช้ประโยชน์ได้แต่ถ้าอยู่ในดินที่ดินกรรมสิทธิ์เราเช่นนนทสามเช่นโฉนดเนี่ยเราสามารถเป็นเจ้าของ และยังสามารถนำต้นไม้เนี่ย ไปค้ำประกันซึ่งกระทรวงพาณิชย์ได้ประกาศให้ไม้ห้าสิบแปดชนิดเนี่ยเป็นไม้ที่มีค่าที่สามารถค้ำประกัน ซึ่งเรามะละกอเองเนี่ยเรานำร่องไปแล้ว กลุ่มตะจาของทรัพย์ของบ้านเรามะละกอเราเนี่ยธรรมดากู้เนี่ย เราจะให้คนค้ำอย่างน้อยสองคน แต่เราสามารถเอาต้นไม้ซึ่งเข้าโครงการธนาคารต้นไม้ของเราเนี่ย ค้ำประกันได้ ก็มีคุณตุ้มคุณคุณนิชาทองมากนะที่อยู่ในเนี่ย กู้เงินหมู่บ้านหมื่นหนึ่งต้นไม้ต้นเดียวค้ำประกัน ต้นไม้ต้นนั้น แต่ธกสประเมินห้าหมื่นเจ็ดพัน อ้าวผู้ช่วยส่วนปานกัดเนี่ยมีต้นไม้ต้นไม่ใหญ่มากกู้หมื่นหนึ่งเราก็เอาต้นไม้ ให้ค้ำประกันสิบต้นก้าวไปหมื่นหนึ่งแล้วแต่มูลค่าต้นไม้
ไม่ได้พามาด้วย
การดำเนินการเหล่านี้ทำให้ทุกคนรัก รักในต้นไม้ไม่ไม่อยากจะทำลายต้นไม้ ความเป็นมาของของศูนย์อย่างนี้หลังจากนั้นพอปี หกสามเนี่ย หลังจากโควิด ปรากฏว่างบประมาณทั้งหลายของหน่วยงานราชการนี้ที่มาฝึกอบรมมามาดูงานเนี่ย มันก็เงียบไป เงียบไป ปรากฏว่าทางกรรมการของเราก็กลับไปประกอบอาชีพอะไรต่ออะไรก็ไม่ได้เข้ามาเท่าไหร่ ทำให้ศูนย์เหล่านี้ เกิดเงียบเหงาอาจจะมีคนมาดูงานบ้างปะปายปะปายนะ มีฝึกอบรมกันน้อยมาก ทางมหาราชภัฏจอมบึงเนี่ยก็มีโครงการที่จะพัฒ โดยคณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์เนี่ย ก็มีโครงการพัฒนาศักยภาพ ชุมชนที่พึ่งพาตนเองจัดการตนเอง แล้วก็คัดเลือกบ้านเหล่ามะละกอเนี่ยเป็นชุมชนต้นแบบ แล้วก็ไปส่งเสริมให้พัฒนาศูนย์ศูนย์ตรงนี้ ให้มีความเจริญเหมือนเดิมมีแบบที่ท่านนายอำเภอว่าเมื่อกี้เนี่ย ให้สามารถรองรับ เป็นแหล่งเรียนรู้ ก็เลยสนับสนุนงบประมาณมาสนับสนุนเรา ให้ให้พัฒนาศูนย์ แล้วก็ให้จัดกิจกรรมวันนี้ขึ้นเนี่ยเพื่อเผยแพร่ ศักยภาพของชุมชนเราเผยแพร่ องค์ความรู้ในศูนย์ของเราเนี่ยซึ่งวันจริงนี้จริงๆแล้ว เรามีองค์ความรู้นอกมากกว่านี้นะ แต่แล้วเรามีสาธิตสาธิตเรื่องของการ ซึ่งพึ่งชันโรงซึ่งท่านนายอำเภอปากท่อส่งเสริมเนี่ย นอกจากนั้นที่เราภูมิใจเรื่องหนึ่งนะคือเรื่องธนาธนาคารน้ำใต้ดิน ตรงนั้นจะมองเห็นนะ <laughs> นิดหนึ่ง หลังจากที่เราทำโครงการตรงนี้มาเมื่อปีตั้งแต่ปีประมาณสี่ห้าปีเนี่ย พอฝนตกน้ำไหลลงเนี่ยเราบ่อบาดาลเราเนี่ยข้างๆตรงนี้ เราสูบประมาณห้านะห้าถึงสิบนาทีเนี่ยน้ำแห้ง เราแทบจะไม่ใช้มันแต่ปัจจุบันเนี่ยหลังจากทำธนาคารน้ำใต้ดินน้ำฝน ไหลลงใต้ดินเนี่ยตอนนี้เราสูบเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็ยังไม่แห้ง แล้วก็ต้นไม้ตอนนี้หน้าแล้งถึงจะแล้งมากแต่ต้นไม้เราเขียวจะอุ่มหมดเลยนั่นคือเราเติมน้ำลงใต้ดิน เขาเรียกธนาคารน้ำใต้ดิน นี่เป็นเป็นสิ่งที่เรากำลังดำเนินการอยู่ นี่คือความเป็นมาเป็นมาของศูนย์รวมทั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ยที่เข้ามาส่งเสริม ศูนย์เรียนรู้ป่าชาวบ้านบ้านเหล่ามะละกอเนี่ย ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้เป็นหมู่บ้านต้นแบบที่เผยแพร่ไปยังหมู่บ้านอื่นครับขอบคุณมากครับ ยังถามได้
ไทยเนาะจริงๆเราจากชาวบ้านที่นี่แหละนะคะเอามาให้เพราะว่าพี่ขวัญไม่ได้ถือมาด้วยอันนี้ขวดนี้ทุกท่านนะคะ ให้ทายช่วยช่วยทายหน่อยได้ไหมคะ อันนี้คือ หนึ่งพัน บาทนะคะ เคลผงคือ หนึ่งพัน บาทนะคะซีปลูกแบบอินทรีย์นะคะก็จะกิโลละ เจ็ดพัน บาท เคลผงหนึ่งกิโลใช้สามสิบกิโลกรัมได้หนึ่งกิโลนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นอินทรีย์เอ้ยอินทรีย์ เจ็ดพัน ใช่ไหมคะถ้าเป็นออร์แกนิกมีต้นแบบในจังหวัดที่ใกล้กรุงเทพอยากมีกลุ่มเกษตรกรที่เอาจริงกับเราและเป็นพื้นที่ที่ทำออร์แกนิกหรือว่าอินทรีย์ราชบุรีเนี่ยเป็นเมืองที่ยังอุดมสมบูรณ์แล้วก็การันตีได้ว่า พื้นที่แถวเนี้ยยังไม่มีสารเคมีนะคะแล้วก็ถ้าผึ้งชานรงค์มาโดนสารเคมีนี้นะคะแล้วก็ น้ำผึ้งชานรงค์เป็นสินค้าโอท็อปบริษัทเราจะ เรานำเครื่องจักรเข้ามาจะผลิตผงเคลนะแล้วเราอยากมีกลุ่มเกษตรกลุ่มที่สนใจแล้วก็กลุ่มที่อยากจะเขาเรียกว่ามีพื้นที่และทำเกษตรเรียนรู้เนี่ยมาเรียนรู้กับเราเราจะมีทีมเกษตรนักวิทยาศาสตร์การเกษตรลงมาดูแลในพื้นที่ให้อยู่แล้วโดยที่
อาศัยเนี่ย เราจะทำไงเราก็จัดเราใช้สวัสดิการเนี่ยที่ว่ามีเงินสิบล้านก็มีดอกเบี้ยก็มีสวัสดิการเราก็ไปจัดพื้นที่ คนละหนึ่งไร่ ทีนี้ถ้าเรามีที่อยู่อาศัยแล้วคนละหนึ่งไร่เนี่ยมันก็สามารถแก้ไขปัญหาได้แต่เรามีวิธีอธิบายเขาว่าตะไคร้กิน สินค้าตะไคร้เป็นในทางที่พอเพียงอยู่ได้ ปัจจุบันนี้ตอนนี้ผู้ใหญ่ซื้อประมาณเจ็ดสิบไร่ เขาจะทำยังไง ก็ให้ไปดูตัวอย่างที่บ้านผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ทำ ทำให้ดูที่บ้านผู้ใหญ่จะทำมีทุกสิ่งทุกอย่าง เนี่ยมันสามารถแก้ไขปัญหาได้ แต่เราก็ไม่ได้อยู่ที่ แต่ แต่เราก็ทำอย่างนี้เราก็มีสวัสดิการให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เช้ามาจะมี พื้นที่มีเงินทุกสิ่งทุกอย่างต้องการทำอะไร รับจ้างบริษัทอะไรเนี่ย ผู้ผู้ใหญ่ได้มาร่วมกิจกรรมในการที่พอเพียงแล้ว หนึ่งขออย่างเดียวว่า จะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแต่คนที่ยาเสพติดเนี่ยจะไม่มี
คือมาทำอะไรใช่ไหม
ค่ะสำหรับกิจกรรมที่ราชภัฏมาส่งเสริมชุมชนบ้านเหล่ามะละกอค่ะ
ครับ ครับก่อนอื่นนะครับต้องเท้าความนิดนึงว่าศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านเหล่ามะละกอนะครับเดิมทีเนี่ยนะครับ เจริญรุ่งเรืองนะครับจะบอกว่า ได้รับรางวัลนะครับตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามนะครับในระดับหมู่บ้านระดับจังหวัดแล้วก็ในระดับภูมิภาคนะครับซึ่งคณะกรรมการก็ได้เข้าพระได้เข้าไปรับพระราชทานนะครับถ้วยรางวัลกับสมเด็จพระเทพนะครับมาแล้วคราวนี้เหตุการณ์ตรงนั้นนะครับมันเป็นประวัติศาสตร์ นะครับซึ่ง จะเห็นว่าศูนย์เรียนรู้เนี่ยนะครับมัน drop ไปนะครับสิ่งที่มัน drop มันอาจจะเกิดจากหนึ่ง เรื่องของโควิดนะครับสองกระบวนการของการบริหารงานของศูนย์เนี่ยนะครับมันอาจจะมีข้อ ผิดพลาดบางประการทำให้กระบวนการส่งเสริมความร่วมมือเนี่ยมันน้อยลงนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์จึงเล็งเห็นปัญหาตรงนี้นะครับก็เลย เข้ามาถอดบทเรียนชุมชนนะครับเพื่อเราจะทำให้ศูนย์เนี่ยมันมีชีวิตชีวาขึ้นนะครับแล้วก็จะนำเอาสิ่งที่มันเป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับมาฟื้นนะครับให้ไปขยายผลไปสู่ชุมชนนะครับในลักษณะของความร่วมมือที่มัน มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนต่อไปนะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็ได้เรียนเชิญนายอำเภอนะครับแล้วก็ปราชญ์ชาวบ้านรวมถึงคณะกรรมการต่างๆนั้นมาพูดคุยนะครับรวมถึงได้สร้างภาคีเครือข่ายให้เกิดขึ้นนะครับในลักษณะของกิจกรรมกิจกรรมที่จะต่อยอดนะครับให้มันเกิดความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ยั่งยืนแล้วก็รวมถึงมั่นคงต่อไปนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะถอดบทเรียนของอ่าชุมชนพึ่งพาตนเองนะขึ้นมาออกมาเป็นไอ้ action ไปหมดก่อนนะ
คันไหนอะ ถอดล้อเลยครับ
เท้า เอาให้แน่จะได้ปรับเปลี่ยนกันถูก แล้วไปได้ เก็บให้หมด
ทำทำเลยแก้ประชาชนอยากเอออาชีพ เรื่องที่ทำไงอยากเลี้ยงวัวทำไงผมเนี่ยไปหา ผม ขายแล้วก็ให้ประชาชนเนี่ย ได้เลี้ยง พอมีลูกก็จะได้เพิ่มอาชีพไปว่าคนนั้นคน
ทำกินมากมันก็จะทายท้องตายไปเอง
ครับ
มันต้มควันไม้หมดไปแล้วแก๊สหมดไปแล้วนะ
อืม
อ่าหมดกัน
มันติดตั้งแต่ สิบเอ็ด
มีหัวนอนไตยากมี
อ๋อ
ทางไรแดงตะไคร้หอม ใส่เข้าไปบอระ
เขียนก็ได้นี่ก็ ไม่เนี่ยบอกให้อ่าตรงนั้นบอกก็ไป
สมยศอาจองค์
เรียบผิด
องอ่านเอาอ่างงองู
ไม่อาจองค์
ที่สิบห้าบ้านเรามะละกอ นี่ก็เป็นสมุนไพรไร่มะนาวแล้วก็บุหรี่ใส่ลงไปแล้วก็ต้ม ต้มพอน้ำเดือดน้ำเดือดมันก็จะเป็นไอ นะเป็นไอ พอไอเนี่ยมันไปตามตามสายตาหน่อย เราก็ต้องการเซฟให้ดีว่าหนึ่ง นี่ก็จะเป็นถ่าน ยี่สิบสี่เลยโอ้นี่มาเราก็เอาถ่านใส่ไปเจาะแล้วทำงี้มันจุดง่ายและติดไว แต่พอเป็นถ่านปุ๊บเราสามารถเอาไปบด นะบดแล้วไปอัดแท่ง อย่างที่โชว์ไว้ในอาคาร แต่อย่างนี้ก็วันหนึ่งก็
พรุ่งนี้เช้าก็เปิด
น่าจะยอยปิดรูไปเรื่อยๆถ้ามันใสเขียว อย่างเช่นมันเขียวมันใสนิ่งเลยเราปิดได้แล้วกบนั่นหมดเลย แต่เราก็จะยอยเรื่อยไปแต่แต่ตัวนู้นถ้าถ้าเป็นถังลักษณะนี้มันจะได้น้ำส้มควันไม้ ตัดไม้ต้นใหญ่ไหมไม่ใช่คือเราทำไร่ทำสวนเราต้องไปโกนกิ่งธนาคารนี้มาที่เราจะแต่งกิ่งกิ่งกิ่งแล้วมาใส่แต่เราไม่แนะนำว่าให้ไปโค่นไม้ทำลายป่า แนะนำ ตรงนั้นก็จะแก๊สจากมูลสัตว์
อะไรอะคะ
ตรงนี้เป็นแก๊สจากมูลสัตว์
อืม
แก๊สมีเทน เราก็ทำลูกอย่างนี้
อืม
นะแล้วก็หมักด้วยขี้วัวขี้หมูขี้ไก่ที่เรามีอยู่ในชุมชน พอมันเป็นแก๊สลูกขึ้นไปจะปล่อยไป เข้าโรงครัวยาวขนาดไหนก็ไปได้แก๊สก็จะวิ่ง
อืม
แต่เราเราจะดักไว้จนถ้าแก๊สมันเต็ม มันจะออกเอง
อ๋อ
พวกนี้มันจะไม่เกิดระเบิดมันจะลอยขึ้นสู่อากาศมันไม่ใช่แก๊สแก๊สมีเทนมันลอยขึ้นนะ
ครับ
นะไอ้ตัวนั้นแก๊ส ตัวนั้น
แก๊สไว้ทดลอง
ไอ้ตัวนั้นเอาไว้จุด